แรมทุกอย่างนะครับเราไปพุทธคยากุสินารานะครับลุมพินี นะครับวนา ปาราณสีนะครับครบ หลวงปู่บอกว่าตรงนี้ประสูติ นะครับประสูติ สัสรู้ปรินิพพานแล้วก็แสดงธรรมนะครับธรรมจักรนะฮะก็ครบทุกอย่างนะครับเราจะกลับอีกทีวันที่สิบเอ็ดมาถึงกรุงเทพก็ประมาณสี่ทุ่มนะเราเที่ยวห้าวันเต็มเลยนะครับบางท่านบอกว่า ทันไหมพอไหมพอครับเวลาที่กำหนดไว้แล้วนี่จะพอดีแล้วก็หลวงปู่ท่านได้เน้นว่าเที่ยวนี้ เอาไว้ดีนะโรงแรม ต้องสี่ดาวแหละอย่างต่ำต้องสี่ดาวห้าดาวนะครับอาหารก็ต้องอย่างดีก็กำชับไปที่แลนด์ที่อินเดียบอกว่า อย่าง อาหารนี่ก็จะจัดบุฟเฟ่ที่โรงแรมเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะแบ่งเป็นไทยสักครึ่งหนึ่งอินเดียสักครึ่งหนึ่งนะครับเผื่อบางท่านพวกเราอยากจะได้ทานจะทานอาหารไทยจะได้ไม่เลี่ยนมากนะครับแล้วก็เรื่องรถ ครับเมื่อสักครู่หลวงปู่ก็ได้คุยไว้แล้วว่าพยายามเน้นในที่มีห้องน้ำที่จริงแล้ว ที่คยากุสินาราพาราณสีนะครับ ห้องน้ำเมืองพวกนี้จะรถพวกนี้จะไม่มีห้องน้ำเลยนะครับห้องน้ำรถที่มีห้องน้ำจะอยู่ที่เดลีนะครับเป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่แต่กำชับไปที่แลนด์ที่เราใช้อยู่บอกว่าคุณต้องเอารถที่มีห้องน้ำมาวิ่งในเที่ยวนี้ไม่งั้นเสร็จเลยนะครับเขารับปากว่าจะพยายามเอารถที่มีห้องน้ำมาวิ่งให้ได้ก็อยู่ในช่วงที่ประสานแล้วก็กำชับเขาอยู่นะครับก็คิดว่ากลุ่มนี้ทริปนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับซึ่งพวกเรารู้ปัญหา ต่างๆมาก็พยายามแก้พยายามดูบางคนก็เคยไปมาว่าเดินทางเหนื่อยเดินทางนานลำบากไหมอะไรไหมเราพยายามหาจุดที่มันเป็นปัญหาที่เขาไปมามาแก้มาปรับแล้วก็มาใช้กับกลุ่มของเราให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ต่อไปก็มาถึงเรื่องกำหนดนะครับบางท่านบอกว่ายุ่งยากไหมการทำวีซ่าต่างๆมันไปอินเดียเมื่อก่อนไม่ต้องทำวีซ่าไม่ใช่เหรอแต่เดี๋ยวนี้ต้องทำนะครับ ประเทศอินเดียนะครับเที่ยวนี้เราไปเราทำวีซ่าถึงสองประเทศนะครับอินเดียกับเนปาลนะครับเพราะลุมพินีอยู่ที่เนปาลนะฮะ การทำวีซ่าเนี่ย อินเดียก็มีกำหนดออกมาว่า ครับอินเดียนะครับก็มีกฎหมายกำหนดออกมาว่า ทุกคนที่ไปทำวีซ่าต้องไปแสดงตัวเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ไปเนี่ยผมก็เลยนัดไปเลยนะครับสามวันนะฮะ ก็คือวันที่ สิบสองนะครับท่านใดที่เอกสารพร้อมก่อนต้องเอกสารยื่นมาที่เจ้าหน้าที่ก่อนแล้วถามเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบตรวจสอบว่า ครบไหม นะครับพร้อมไหมอย่างเช่นว่า รูปถ่าย สองคูณสองนิ้วต้องสองคูณสองนิ้วนะครับ แล้วก็พื้นก็เป็นสีขาวด้วยนะแล้วก็ถ่าย นะครับถ่ายหน้าตรงนะเป็นรูปสีพื้นสีขาวนะครับก็คือสี่รูปที่ต้องการสี่รูปเพราะว่าเราต้องไปยื่นให้สองประเทศคือประเทศอินเดียสองรูปแล้วก็เนปาลสองรูปนะครับจากนั้นก็เป็นพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุ ก็ส่วนใหญ่ไปทำกันใหม่เยอะนะครับพาสปอร์ตนะแล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับซึ่งเมื่อกี้รับมาก็หลายอยู่ประมาณสักห้าหกสิบคนที่ยื่นแล้วแล้วก็มีความประสงค์จะไปยื่นวีซ่าวันที่สิบสอง ซึ่งผมจะจัดเจ้าหน้าที่ไว้ประมาณสามคนคอยรอรับซึ่งเจ้าหน้าที่พวกเราได้รับเอกสารของท่านที่ยื่นวันที่สิบสองไปหมดแล้วแล้วก็จะรีดให้แล้วก็จะกรอกนะครับกรอกทางออนไลน์ให้นะครับแล้วก็ปริ้นออกมาท่านไปวันที่สิบสองที่ ตรงข้ามกับมสวประสานมิตรนะครับตรงนั้นเป็นที่ยื่น วีซ่าของประเทศอินเดียนะครับ เมื่อกี้ได้แจกแผนที่ไปแล้วด้วยพร้อมกับโปรแกรมนะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อท่านใดไปไม่ถูกก็โทรถามโทรถามได้นะครับ ตรง สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนะครับใกล้ๆกับเอมมี่นะใกล้ๆกับเอมมี่นะครับก็คงจะเข้าใจนะครับตามนี้แล้วก็อีกวันนึงก็คือวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะอีกสามวันเพราะบางท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกบางคนก็เพิ่งจะทำพาสปอร์ตนะส่งเอกสารไม่ทันก็เลยให้ไปยื่นวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดซึ่งสามวันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่รออยู่ตลอดครับไปถึงปั๊บแจ้งมีป้ายขึ้นว่า แจ้งวัฒนวิถีนะครับท่านก็ไปพบเจ้าหน้าที่ที่ชูป้ายแล้วก็จะให้เอกสารแล้วก็ยื่นได้เลยยื่นแป๊บเดียวครับไม่เกินห้านาทีก็เสร็จแล้วครับแต่ว่าต้องไปแสดงตัวเพราะว่าทุกคนต้องสแกนนิ้วมือครับต้องสแกนนิ้วมือทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปเองนะครับต้องไปเองทุกคนนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ แค่เอาพาสปอร์ตมาก็มาทำได้แล้วนะครับแต่นี่ไม่ได้แต่ที่เนปาลไม่ต้องครับเนปาลทางคณะเจ้าหน้าที่จะ เจ้าหน้าที่จะ ยื่นให้เสร็จนะครับ ครับที่เนปาลไม่ต้องไปนะครับเพราะเจ้าหน้าที่จัดการให้เสร็จนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับ
แล้วหลวงปู่กับย่าต้องไปไหม
หลวงปู่กับย่าที่จริงแล้วต้องไปครับแต่ว่าประธานคุณสาธิตว่า ขอ อำนวยความสะดวกว่าไม่ต้องไปได้ไหมนะครับก็รู้คำตอบภายในสองวันนี้ครับจะทราบ
ไม่ต้องไปทำวีซ่า
ต้องไปทำวีซ่าครับ
ต้องไปไหม
ต้องไปครับ ต้องไปแต่คุณสาธิตเขาประสานว่าไม่ต้องไปได้ไหมเขาประสานกับทางสถานทูตอยู่ครับ ว่าไม่ต้องหลวงปู่ไม่ต้องไปได้ไหมนะครับเดี๋ยวยังไงยังไงจะแจ้งให้ทราบ
ย่า หลวงปู่ไปได้แต่ย่าไม่ต้องไปได้ไหม
ครับ
เออย่าอายุมาก
ครับ
เดี๋ยว ไปถามเรื่อง ลองถามดู
ครับครับก็ก็ เดี๋ยวที่จริงแล้ว ตาม กฎ กฎหมายของอินเดียก็คงต้องต้องไปครับแต่ว่าในกรณีนี้ก็คือ ก็ต้องไปสแกนนิ้วมือครับนิ้วมือที่ที่ที่สถานทูตไทยครับนะ ครับ
อ้าวเขามีคำถามว่าคราวที่แล้วเขาไปกันสิบวันใช่ไหม สิบวันสี่หมื่นแล้วเที่ยวนี้ทำไมไป ห้าวันทำไมตั้งสี่หมื่นเออเขามีคำถาม ทำไมมันแพงกว่าคราวที่แล้วมันต่างกันยังไง หลวงปู่ก็ไม่รู้หรอก คราวที่แล้วไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้คราวนี้ไปเท่าไหร่ กี่วันอ่ะนี่ไปกี่วัน
ห้าวัน
อาหาร อาหาร ชั้นดีโรงแรม สี่ดาวเหรอ
ครับสี่ดาวครับ
เอ่อแล้วห้องน้ำ การบริการเยี่ยม หรือเปล่ามันเลยแพงหรือไม่ก็ มันแพงตรงไหนอธิบายความให้เขาฟังหน่อย
ครับ คือคือการไปอินเดียนี่ไปได้ทั้งสองกรณีครับอีกกรณีก็คือเราไปแบบ ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะอาจจะลุยแล้วก็ก็จะมีวัดไทยที่นู่นนะฮะสามารถที่จะประสานงานไปที่ที่ที่วัด
อ๋อ
วัดได้ซึ่งราคาก็ไม่แพงแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง โรงแรมนะครับ สี่ดาวที่อินเดียก็ตกคืนหนึ่งประมาณสาม สามพันกับสี่พันบาทโดยเฉพาะที่รามาดาที่พาราณสีที่เราไปนอนโรงแรมห้าดาวนะปกติคืนหนึ่งเกือบสี่พันบาทราคามันจะต่างตรงนี้แล้วก็ เรื่องอาหารนะครับอาหารบางอย่างที่เราไปทานตามร้านเนี่ยต้นทุนมันจะถูกกว่า
โอ้ย
แล้วเราทานที่โรงแรมจะแพงกว่า
คราวที่แล้วมันพาไปนอนศาลเจ้า แล้วนอนเฝ้าหน้าห้องน้ำอ่ะ
ครับ
ใครเข้าห้องน้ำก็ต้องผ่านกูก่อนนะ ดูมันอ่ะ โห กู ทรมานทุเรศตัวเองเหลือเกิน อ๋อของแถมเลยนอนเฝ้าห้องน้ำ เออถ้ามันไม่เอาเราไปมันก็ไม่มีใครไปกับมัน มันสรุปแล้วมันเอาเราไปเรียกแขกให้มันแล้วมันก็แถมให้เราแล้วให้เราไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ โอ้เรานี่ ไม่เอากลับวัดดีกว่าเขาไปเที่ยวกันนะทัศโมหงมาฮานกูกลับวัด ไหว้พระจบกูกลับแล้ว ย่าเขาไปกันพวกนี้ก็ไปเที่ยวกันหลายวันไปโดนแขกมาเอาเอาหินปามาไปขี้ใส่ที่มัน <laughs> ไม่ชอบเที่ยวไม่รู้จะไปเที่ยวอะไรไม่ชอบแต่ถ้าจะไปตามชนบทตามหมู่บ้านเนี่ยไปดูเขาทำกิจกรรมเอออย่างไปเห็นเขาเอาขี้ขี้มาทำบ้านเนี่ยเออนั่นแหละ เออไปเดินท่องท่องท่อง ไปกินอาหารกินไอ้โรตีกับกะหรี่ปั๊บกับ เอ่อกับชากับพวกไอ้นักบวชฮินดูเงี้ย อ่ากันก็ไป ไปดูเขาอาบน้ำอาบน้ำพอดีคืนที่ไปมันวันศิวาราตี ราตีแห่งการไหว้พระศิวะ โอ้โห ข้างบนเนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยนะ ข้างบนนี่ก็เป็นพราหมณ์ข้างล่างก็เป็นพวก พวกแพทย์แพทย์ สูตร ไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยล่างสุดเนี่ยนะโอนตินยังไงอย่างนั้นเลยนะเขาอาบก็กินกันโอ้โหเป็นเรื่องเป็นสุข แล้วเขานินิมนต์ให้หลวงปู่อาบนะแต่ไม่ได้อาบข้างล่างนะให้ขึ้นไปอาบข้างบนผมไม่เอา แค่แตะแตะล้างหน้าเขาบอกน้ำนี้เป็นน้ำที่พระเจ้าพาราณสีมาล้างหน้าอาบน้ำเป็นน้ำอยู่ในเมืองพาราณสี เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พวกพราหมณ์พวกฮินดูก็จะมาอาบน้ำมันพุผุดขึ้นมาจากก้อนหินน่ะ ไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะแต่เป็นน้ำที่ขึ้นมาจากก้อนหิน แล้วก็พวกชาวบ้านเขาไปไหว้เขาบอกว่าเป็นน้ำจากพระแม่คงคาพระศิวะปล่อยให้ไหลออกมา เราก็ไม่รู้ไปดูชาวบ้านไม่เห็นตามชนบทเอองั้นเราไปไอ้ไปเที่ยวห้างไปโอ้ย นะครับ แต่เที่ยวนี้คงจะต้องแยกไปไม่ได้ไปหมดครบหมดนะเพราะว่าต้องแยกเอาข้าวไปขาย จะไปเจรจาการค้ากับพวกเพราะพวกนั้นเขาอยู่นิวเดลีอยู่อะไรนู่นนะเมืองหลวงก็ต้องไปเจรจากับเขา ก็อาศัย พวกมึงก็ดูแลแม่กูด้วยแล้วกัน ช่วยกันดูแล้วก็มีหมอไปนะลูกหลวงปู่ให้หมอไปตั้งหลายคน เขาจะดูแล สุขทุกข์ ให้เอายาเอาอะไรอะไรไปพร้อมเราเรียกว่างานนี้ไป สบาย กลับสบาย พวกมึงอะสบาย กูอะจะตาย อ่ะไปว่าไป
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรา เช่าเครื่องบินเหมาลำด้วยนะครับ เราจะไปกี่คนกี่ท่านก็แล้วแต่เราเหมาลำเฉพาะคณะของเราหนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่งซึ่งคอร์สตรงนั้นเราคิดราคาเต็มมาแล้วก็ตกคนละ สองหมื่น กว่าบาทเฉพาะค่าเช่าเหมาลำตรงนั้นนะครับ นะฮะ
เที่ยวนี้กูจะเอาอะไรไปขายดีวะ เที่ยวที่แล้วเอาเข็มขัดไปขายบนเครื่องบินได้มาแปดพัน เอ่อเที่ยวนี้ไม่รู้จะเอาอะไรไปขายดี
เอาปี่ฮะ เป่ายกมือ
ฮะ เที่ยวที่แล้วไม่มีตังไปไงเขาไม่ให้ตังไปเลยเขาเอาแต่ตัวกูไปแล้วเขาก็ไม่มีตังเติมอะไรเขาไม่ให้ไปแต่ตัวจริงๆเลยแล้วเราจะไปทำบุญสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พอดีเราใส่เข็มขัดสมุนไพรอ่ะ ไอ้คนนั่งข้างๆมันได้กลิ่นมันก็มาถามอุ้ยท่านท่านมีอะไรทำไมกลิ่นท่านหอมอ๋อนี่ไงโยมเอาเลย ตามเลย งัดเอาเข็มขัดมาให้มันดูเหรอซื้อที่ไหนนี่เลยซื้อที่นี่เลย ได้ไปแปดชิ้น ขายก่อนล่วงหน้าเก็บตังค์เลย เออแล้วเดี๋ยวมาเมืองไทยส่งของไปให้ เออ ได้ไปแปดได้เงินมาเกือบเท่าไหร่ตั้งหลายพันบาทเอาลงไป เอ้ยไม่ถึง เส้นละสองพัน แปดชิ้นมันจะเงินเท่าไหร่วะ เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ทำบุญเกลี้ยงเลยกลับมาตัวเปล่าเลย ให้แม่ไปด้วยแม่ทำบุญ ก็ไม่มีตังค์ไงไปหาข้างหน้าเที่ยวนี้กูจะเอาอะไรไปขายดี ลูกสะกดนะ เออไปเก็บลูกสะกดมาจากป่าเดี๋ยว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 ขายบนเครื่องบินไว้ ลูกสะกด เอาไปสะกดแขกแขกให้มึนไปเลย เออ เก็บลูกสะกดมาในป่า ทุ่งเป อ่ะว่าไป เขาจะปิดรายการหรือยังอ้าว
ครับ ณ ขณะนี้นะครับ พอ เปิดจองตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะเปิดจองมาเต็มๆประมาณสามเพิ่งจะรู้โปรแกรมแล้วก็กระจายข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทราบทั้งใน Facebook หลวงปู่ทั้งใน ไลน์ของแจ้งวัฒนวิถีนะฮะก็มีผู้ แสดงความจำนงมา ตอนนี้ ที่ไปแน่นอนประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนครับ ซึ่งเครื่องบินของเรามีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลืออยู่สิบที่คิดว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงคืนนี้น่าจะเต็มครับ เพราะฉะนั้นมี ผู้ที่จะร่วมเดินทางไปกับเราค่อนข้างจะเยอะ
เอาก็มีพระชัยนรงค์ไปด้วยนะ
รวมรวมแล้วครับ
พระชัยนรงค์อะนะ
กับของท่านสิบห้า สิบห้า สิบห้าคนครับสิบห้าทั้งทั้งพระด้วย สิบห้ารวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็คิดว่าคงจะเต็มลำนะ ทั้งลำก็มีแต่คณะของเรานะครับก็ในกลุ่มของลูกศิษย์แล้วก็ มวลชนที่อยู่เวทีแจ้งวัฒนะนะครับทั้งหมดเลย
เอาเอาชีสสวดมนต์ไปด้วยนะ
ครับ
เออแล้วไป
ช่วยสวดมนต์ไปด้วยครับสวดไปด้วย
สวดมนต์แล้วเอาที่รองนั่งของตัวเองไปด้วยนะลูก ไอ้ผ้ารองนั่งอาสนะรองนั่งไปสวดมนต์น่ะเดี๋ยวไปนั่งทับขี้แขก
เป็นผ้ายางก็จะแจกจะแจกให้อยู่ครับ
ทัวร์เขา ทัวร์เขาจัดให้ใช่ไหม
จะมีจะมีหมวกให้หนึ่งใบแล้วก็กระเป๋าสะพายข้างๆแล้วก็ในกระเป๋านั้นจะมี จะมี
ชีสสวดมนต์
ชีสวดมนต์แล้วก็ที่นั่งที่ว่านี่นะครับ
แล้วก็น้ำอ่าน้ำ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 เอาน้ำที่ไหนอ่ะ
แล้วก็น้ำครับ แล้วก็แจก หนังสือสวดมนต์
น้ำเอาน้ำที่ไหนเอาน้ำใจไหม
คงจะต้องน้ำใจครับ
ขายไปเลยนะ ขนน้ำที่จะไปนี่ไปกินนู่นนะนะ แต่อินเดีย หาน้ำกินยากพอสมควรนะ
คงต้องใช้ที่อินเดียครับถ้าเกิดว่าจากคนจากนี้ไปต้องประสานกับสายการบินว่าเขาจะเอาขึ้นหรือเปล่า ครับเพราะว่าน้ำพวกของเหลวจากเขาจะไม่ให้เราขึ้น
ฮะ เฮ้ยเขามีให้กี่กิโลต่อคน
ประมาณยี่สิบครับ
เออ แล้วพวกมึงจะขนอะไรกันไปนักหนายี่สิบกิโลทำเป็นแมวอพยพเขมรแตกทัพ
ประมาณยี่สิบกิโลต่อหนึ่งคน
แล้วก็ไปหาน้ำข้างหน้านะ
ข้างหน้า
เอาเอาได้
ครับ ก็โดยสรุปนะครับ ซึ่งวันที่สี่เป็นวันที่วันมาฆบูชาซึ่งเราเดินทางวันที่เจ็ดนะครับวันนั้นผมก็รับทานให้กลุ่มที่จะไปอินเดียได้มา
เอาใส่ใส่เสื้ออย่าทิ้งฉันนะ
ร่วม ใส่เสื้ออย่าทิ้งฉันนะ
เออเป็นทีมเป็นทีมเวลาลงจากเครื่องบินนี่ให้เหลือง
ครับ ก็ให้ทุกท่านใส่เสื้ออย่าทิ้งฉันนะ นะครับ
เออ
และวันที่สี่นะจะทีมงานไกด์จะมาคุยรายละเอียด การเตรียมตัวในการเดินทางครั้งนี้ในวันที่สี่ก็วันมาฆบูชาหลวงปู่อาจจะนัดมาที่นี่พร้อมกันทีเดียวเลยแล้วก็ แจกเอกสารด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับทำความเข้าใจในวันที่สี่
รับรถบัสที่นี่เหรอ
ครับ
หมายถึงมารวมตัวที่นี่เหรอ
วันนั้นเป็นวันมาฆะอยู่แล้วส่วนใหญ่มีคนมาอยู่แล้วครับผมก็เลย
อ๋อ เฮ้ยเราไปหลังมาฆะนี่
ถือเวลา หลังมาฆะครับไปวันที่เจ็ดครับ ก็ถือโอกาสให้มารวมที่นี่แล้วก็ ปฐมนิเทศคนที่ไป
วันที่สี่ก็อย่าลืมเตรียมเตรียมเต็นท์มานอนนี่จำได้ว่าวันมาฆะน่ะ
นะครับ จะมีแลกเงินด้วยหลวงปู่วันที่สี่แลกแลกเงินแลกเงินอินเดียวันนั้นด้วย
เอ่อรู้สึกจะวันนั้นน่ะจะแจกเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งที่แจกอยู่ในเวทีคือเหรียญหันข้างใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมวันมาฆะจำได้ ก็ วันมาฆะปีนี้ของเวทีแจ้งวัฒนะก็จะรำลึกถึงวันเก่าๆของเวทีก็จะแจกเหรียญหันข้างแล้วกัน เอาไหม อุ้ยอย่าเลยมันต้องหลายหมื่นเอาเหอะ เอาที่แล้วก็เจ๊งไปทีแล้ว รู้สึกจะแจกเหรียญหันข้างนะ เหรียญหันข้างแจกก่อนแล้วก็ตอนหลังมาก็มาแจก เหรียญ ข้าวหลามตัด เออ เหรียญหันข้าง เดี๋ยววันมาฆะว่ากันใหม่ จัดกิจกรรมเรามานั่งคุยกันระหว่าง พี่น้อง เอ่อพวกกองเลขาเขาก็เผื่อเขาจะมีอะไรมาคุยบ้างพวกแกนนำก็จะมาคุยบรรยากาศว่ามากันยังไงทำไมถึงจับพลัดจับผลูมารวมตัวกันได้ แล้วก็มากลายเป็นเวทีแจ้งวัฒนะแล้วอุปสรรคปัญหามันมีอะไรสู้รบกันมาแบบไหน ทำไมจึงมีการกบฏแตกกัน แล้วโดนถล่มแล้วแต่ละคนหลบไปไหน เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมาคุยกันในสถานการณ์เล่าสู่กันฟังรำลึกถึงวัน โดยเฉพาะวันมาฆะเรามีเวทีเรา มันเป็นมหัศจรรย์ของแผ่นดิน เพราะทุกเวทีเขาย่อยยับ เลือดนองแผ่นดินกันขาแข้งขาดจำได้ไหมไอ้ที่ตำรวจไปเตะเตะระเบิดแล้วขาขาดนั่นน่ะนั่นแหละวันนั้นเลย เออ
รู้สึกจะตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีหลวงปู่ครับ
ฮะ
วันมาฆะตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีปีปีปีโน้นนะฮะ
วันวาเลนไทน์เลย
ใช่ตรงกันพอดีรู้สึก
เออ
แล้วก็มีตำรวจเข้ามาปิดหน้าปิดหลังที่ที่เวทีครับ
เออเออใช่อุ้ยพวกนี้หน้าอย่างนี้ไม่เป็นวาเลนไทน์ที่ไหนแหละไทยไม่ไหว อ่า ก็เดี๋ยววันนั้นก็มานอนค้างสักคืนหนึ่งก็มานั่งคุยนั่งคุยกัน แล้วก็ทำอาหารเลี้ยง กันตามเหตุตามปัจจัย เอาให้สบายนั่งคุยกันตามกิจกรรมที่เรามีมา อ่ะ หมดเรื่องถามแล้วใช่ไหมอินเดียใครจะถามอะไรไหม ไม่มีก็ก็คงตามนี้ ใครจะไปก็ ก็ถือว่าหลวงปู่จะพาแม่ไปไหว้พระแต่พวกเราก็อยากตามไปก็ไม่ว่ากันแต่ต้องรู้ว่าเราก็ต้องรับดูแลกันและกันนะช่วยกันเป็นหูเป็นตารับภาระให้แก่กันและกันอย่าไปเป็นภาระของกันและกัน ช่วยกันรับภาระของกันและกันคิดอย่างนี้แล้วมันจะไม่มีภาระแต่ถ้าคิดว่าจะไปเป็นภาระของกันและกันเดี๋ยวจะเกิดภาระเยอะแยะมากมาย งั้นคนที่คิดที่จะไปรับภาระของกันและกันเนี่ย มันจะทำตัวเบาไง มันจะเบาแต่ถ้าคิดจะไปเป็นภาระของคนอื่นเนี่ยไอ้นู่นกูก็จำเป็นไอ้นี่กูก็อยากได้ไอ้นั่นกูก็ต้องการไอ้นั่นกูก็ต้องเอาไปสุดท้าย ไม่ไหวเอ้ามึงแบกให้กูทีเอ้ามึงเอาหิ้วให้กูหน่อย แบบเดียวไอ้อุดอะ อีตอนไปเนี่ยโอ้โหย่ามใหญ่ใช่อีตอนลงมามาแต่ตัวมันยังลากตัวเองไม่ไหวเลย เนี่ย คือถ้าคิดจะไปเป็นภาระของคนอื่นมันจะต้องอะไรเยอะแยะแต่ถ้าคิดจะไปช่วย แบ่งเบาภาระคนอื่นไม่ต้องเอาอะไรไปมาก เอาตามความจำเป็น นะแล้วก็จะได้ไปช่วยแบ่งเบาเรามีคนแก่คนเฒ่าคนเด็กลูกเล็กเด็กแดงไปช่วยเป็นหูเป็นตากัน ไปกลับจะได้ปลอดภัย ร่มเย็นเป็นสุขไปทำบุญสุนทาน ก็ให้เข้าใจตามนี้เอาละพอสมควรแก่เวลาขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการปุจฉาวิสัชนา ทางสถานีอิสระธรรมช่องสองสามห้าและสถานี โทรทัศน์สี
โทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าครับ
ช่องห้า ไทยทีวีสีช่องห้ารวมทั้งผู้รับชมรายการอยู่ ทาง ทางฟังดีนะฟังรายการอยู่ทางสถานีอิสระธรรมก็คือสถานีวิทยุของ อิสระธรรม ให้ทุกท่านที่รับชมรายการและรับฟัง จงรุ่งเรืองเจริญมีความสุขสมบูรณ์และก็มีสติปัญญาตั้งมั่นคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาเจริญธรรม
รายการดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับผมรณชาติบุตรแสนคมรวมถึงทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวพาไป ไปโปรโมทงานวัดหน่อยงาน ตรุษจีนหน่อย ไปเดี๋ยวต้องไปที่นู่น
ครับ
หน้าโรงเจ
อ๋อครับ
ไปทำบรรยากาศ อืม อืม อ้าวถวายทานหลวงพ่อนะโมสามจบ
เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบค่ะ นะ
อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สาธุวันทา คุณบิดามารดา สาธุวันทา คุณครูบาอาจารย์ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งของสังฆทาน และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า บูชาคุณบิดามารดา และบูชาคุณครูบาอาจารย์ ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย โปรดจงรับ ซึ่งเครื่องบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ และความผาสุก ความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ
กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วนะลูกยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ของท่านทั้งหลายอนุโมทนา
กราบ กราบ
ตั้งใจรับพรกรวดน้ำและว่าตามอิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้